7 สิ่งที่คนรวยระดับโลกทำ คนจนไม่สนใจจะทำ มาดูกันนะครับว่า สิ่งใดที่คนจนไม่สนใจจะทำครับ ข้อที่ 1 การมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งนั้นจริง ๆ เล่นก็คือเล่นเต็มที่ครับทำงานก็คือทำงานเต็มที่ ไม่ใช่ว่าทำงานไปเล่นไปสลับกัน เพราะฉะนั้น 100% ก็คือทำสิ่งนั้นและจดจ่อกับสิ่งนั้นนะครับ และข้อที่ 2 ครับ ตื่นเช้าแล้วก็ให้เวลากับตัวเอง ตอนเช้าเนี่ยอาจจะนั่งสมาธิ เล่นโยคะ ออกกำลังกาย พูดคำยืนยันดีๆกับตัวเอง เริ่มต้นวันใหม่อย่างทรงพลัง ตื่นเช้าเนี่ยคนรวยจะเชื่อมต่อกับตัวเองก่อน เป็นอันดับแรกครับ และข้อที่ 3 ครับ คนรวยเนี่ยจะป้อนอาหารสมองที่ใช่ เช่น อ่านหนังสือ ฟัง podcast ไลฟ์สด เสพเรื่องที่เป็นบวกในยามเช้า ไม่ใช่ว่า ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย เปิดฟังข่าวลบ ข่าวเศรษฐกิจลบๆกันเลย แบบนี้ไม่เอานะครับ และข้อที่ 4 ครับ ตั้งคำถามที่ใช่เมื่อเจอปัญหากับชีวิต จะเป็นตอนไหนก็ได้ที่คุณเจอปัญหา ให้ถามว่าอะไรที่ฉันจะทำเพิ่มได้บ้าง ไม่ใช่ไปถามว่าทำไมฉันจึงโชคร้ายอย่างนี้ทำไมเรื่องนี้เกิดกับฉัน ไม่ควรถามคำว่าทำไมนะครับ และข้อที่ 5 ครับ คนสำเร็จเนี่ยเขาบริหารความเสี่ยง กล้าเสี่ยง ถ้าอยู่ที่เดิมคิดแบบเดิมทำแบบเดิม มันก็เสี่ยงอยู่แล้วนี่ครับ ลองทำสิ่งใหม่ซะบ้าง challenge สิ่งใหม่ๆ อะไรบ้างครับที่จะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณจะเริ่มลงมือทำวันนี้ และข้อที่ 6 ครับ คนสำเร็จและคนรวยเนี่ยเขารู้จักตัวเองดีพอ เขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆครับ เขามี self-esteem ที่สูงมาก เพราะฉะนั้นเขารู้ดีว่าเขาเป็นใคร เขาต้องการอะไร พวกเขาไม่เชื่อในเรื่องโชคชะตา จะเชื่อเรื่องการลงมือทำ และข้อที่ 7 ครับ คนรวยและคนสำเร็จเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองไม่รู้จบ เขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ถึงวันนี้จะเก่งก็อาจจะมีคนเก่งกว่าเราในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นพวกเขาจะอ่านหนังสือ ฟัง podcast เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง เรียนคอร์สออนไลน์บ้าง อย่างน้อยวันละ 20-30 นาที ไบรอัน เทซี่ อีลอน มัสก์ บิล เกต ยังอ่านหนังสือก่อนนอนทุกคืนเลยครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วพี่ๆทำได้กี่ข้อกันครับ 1-7 ทำได้กี่ข้อ พิมพ์เม้นต์มาหน่อยนะครับ โอปป้าอิสานมาสโคต NLP สวัสดีครับ